สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของพื้นดวงชะตาของคุณก่อน 10 ใบนะครับ เป็นไพ่ของไพ่ Celtic Cross นะหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ของไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่มี sense เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือการโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบ หน้าที่ต่างๆ ในตัวของคุณก็ได้ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงานนะครับ มีไพ่แห่งการ move on ออกมากับปัญหา กับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ มีไพ่ของกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีไพ่พลังงานของ Page of Swords ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่แอบสืบแอบส่องกันมาก็ได้นะครับ มีไพ่ของความนิ่งความเงียบการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง การกลับมาพักผ่อนให้กับตัวของตัวเอง หรือมีพลังงานของคนที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบกันไปก็ได้นะครับ มีไพ่ของการกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การกลับมาชั่งใจในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมา มีไพ่ของความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา เหมือนเราเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทก็ได้นะครับ มีไพ่ของหนึ่งดาบ ความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือกับการที่เราอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะครับ มีไพ่ของ1 7ดาบ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่โกหกทำอะไรหลังการปิดบัง การซ่อนเร้นหรือการที่พูดไม่จริงก็ได้นะ มีไพ่ของสามเหรียญการที่เหมือนมีพลังงานแห่งความ ที่มีคนที่กลับเข้ามาปรับความเข้าใจ มีไพ่ของการพูดคุย การที่เราเคยเคลียร์กับคนคนหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ มีไพ่ของคนที่ห่างกันโดยระยะทาง หรือการที่เราห่างกันไปนาน มีคนที่กลับมาคิดกลับมาทบทวนบางสิ่งในตัวของเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่ของความนิ่ง การดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของเรา หรือการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตในตัวของเราก็ได้นะครับ เป็นคนที่ชอบวางแบบแผนให้กับอนาคตของตัวของเราเองนะ มีไพ่ของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือการที่มีพลังงานของการที่เราอาจจะเป็นการกลับมาดูแลตัวของตัวเองเป็นการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองก็ได้มีพลังงานของความน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับมีไพ่ของการที่ความเป็นจริงมันจะเป็นจริงในที่คุณคิดในที่คุณหวังในที่คุณฝันวันเวลาสิ่งต่างๆมันจะขึ้นอยู่กับกาลเวลาที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาใช้ชีวิตและวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาก็ได้นะครับมีไพ่ของการที่เราอาจที่จะไว้วางใจมิตรภาพดีๆหรือมีคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่ปลอบประโลมหรือคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเราปลอบใจเราในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับมีไพ่ของเจอร่าเป็นพลังงานเป็นไพ่ของรากัสนะครับเป็นการที่พลังงานของแห่งการกำเนิดใหม่ในตัวของคุณพลังงานของการที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นความฝันความหวังในตัวของคุณนะครับความสำเร็จแห่งการเดินทางครั้งใหม่ในตัวของคุณแล้วก็ได้นะครับมีภาพของการเดินทางการฝ่าฟันกับปัญหาการเผชิญหน้ากับการฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆในตัวของคุณก็ได้นะครับมีไพ่ของ Celtic Cross ไพ่ของ10ใบเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะครับมีไพ่ของการที่มีคนที่ยังอาจที่จะมีคนที่ยังปิดบังยังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขาอยู่ก็ได้นะครับมีความลับเยอะมีความลับมากในความรู้สึกของเขาก็ได้นะมีคนที่นิ่งกันไปหรือห่างกันไปหรือการที่ปิดกั้น บล็อกมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้นะมีโอกาสที่กลับเข้ามาปรับความเข้าใจเคลียร์ใจมีคนที่แอบสืบแอบส่องมาคุณอาจที่จะมีพลังงานของการที่คุณดูดีขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้นะเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับเป็นไพ่ของการที่เราอาจที่จะมองถึงอนาคตในวันนี้เราอาจที่จะมองถึงอนาคต การที่เราความหวังความฝันในตัวของเราก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับความลับของคุณอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับมีไพ่ของคนที่ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานของไพ่ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเป็นยังไงนะครับมีไพ่ของการฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือการที่เราเคยพยายามที่ดูแลใครสักคนหนึ่งเราเป็นคนที่อาจที่จะหรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ใจร้อนวู่วามก็ได้หรือการที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่คิงเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยห่วงใยเขาคุณเคย support เขาคุณเคยดูแลเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen ถ้วย Queen ถือถ้วยเนี่ยเป็นของราชินีแห่งสายน้ำเป็นไพ่ของคนที่ดูแลและเอาใจใส่ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่เติมเต็ม เป็นคนที่ห่วงใย เป็นคนที่คอยดูแล เป็นคนที่คอย take care กับคนที่คุณรักก็ได้นะ มีไพ่ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆในตัวของคุณ มีไพ่ของ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เป็นไพ่ของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในความรู้สึกในตัวของเราก็ได้ หรือเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่กลับไปคิดไปทบทวนในสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดไป หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของ9ดาบ เป็นความเจ็บความเหนื่อยกับสิ่งที่ยังมีบาดแผลในหัวใจกับความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้ มีความทิ่มแทงในหัวใจนะครับ มีไพ่ของความที่เหมือนเป็นไพ่ของควีนเหรียญ เป็นคนที่ดูมีความมั่นคงในช่วงนี้ก็ได้ หรือคนที่เคยคิดถึงวันที่เราเคยเป็นคู่คิงเหรียญควีนเหรียญกัน คนที่เคยมีความมั่นคงในหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่ของการวนกลับการหวนคืน The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของความมีความสามารถเป็นความมีเสน่ห์ในตัวของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hierophant เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้ หรือมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจที่จะมีการที่คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ มีไพ่ของความขัดแย้ง ความที่มีคนที่เอาปัญหาบุคคลที่3เข้ามา วุ่นวาย เรื่องของเราก็ได้นะ เป็นการที่อาจที่จะมีพลังงานของญาติพี่น้องเพื่อนเอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของเดวิล ความลุ่มหลงการพันธนาการ หรือเขาอาจที่จะหลงไปกับความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของกิเลสนะครับ ความรักความโลภความโกรธความหลง เป็นไพ่ของความพันธนาการ หรือเขายังอาจที่จะมีความคิดที่ยังลืมคุณไม่ได้ เพราะมีความผูกมัดกัน ยังมีครอบครัวด้วยกัน หรือมีทรัพย์สินด้วยกันก็ได้นะครับ 7ถ้วยโอกาสต่างๆ ที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะ หรือการที่เขาอาจที่จะคิดว่ากับสิ่งที่เราเคยมีความฝันความหวังด้วยกัน เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงนะครับ มันอาจที่จะไม่ยุติธรรมกับคุณ หรือการที่เขาผิดสัญญากับอดีตที่ผ่านมามีความลับปิดบัง หรือเขาอาจที่เป็นคนที่รักพี่เสียดายน้องกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ หรือเขากลับมาคิดชั่งใจในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ เป็นพลังงานของคำสัญญาอีกครั้งหนึ่งของเขาก็ได้ การตื่นรู้ในสิ่งต่างๆของเขา หรือเขาได้รับผลแห่งการกระทำกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ ตอนนี้เขาอาจที่จะว้าวุ่นกังวลใจในความรู้สึกในตัวของเขาก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของเดวิลอาจที่จะไปพบเจอคนที่มีนิสัยแบบเขาเป็นความไม่ได้เติมเต็ม เป็นความไม่ห่วงใย หรือคนที่เช่าชู้เหมือนกันก็ได้ มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมาก ไม่ได้ให้สถานะแก่เขาก็ได้ และก็มีพลังงานของความเป็นครอบเป็นครัวคิดถึงคิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณ เป็นไพ่พลังงานของคิงเหรียญควีนเหรียญคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาหรือเขาอาจที่จะไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับมา เป็นคู่ของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่สัญญาพบเจอคู่อธิษฐานนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะขอดูพลังงานของในปัจจุบัน นะ ขอดูพลังงานของไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Lover นะเป็นพลังงานของห้วงแห่งความรักเป็นไพ่ของชาวเมถุนลัคนาเมถุนการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีไพ่พลังงานของการที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์ขอโอกาสง้อขอโอกาสคืนดี Queen of Cup เนี่ยเป็นไพ่แห่งการขอโอกาสกับคุณอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการที่มีความผูกพันความผูกมัดหรือการที่มี judgment เนี่ยเป็นไพ่ผลวิบากกรรมเขาอาจที่จะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะเป็นไพ่ของพรหมลิขิตก็ได้นะหรือมีพลังงานของการที่มีการที่พบเจอคู่คนที่คุ้นเคยพบเจอคู่คนที่เข้ามาเริ่มต้นกับคุณหรือเขาอาจที่เป็นพลังงานของการที่เขารู้สึกว่าเขาพลาดคนที่เหมือนพรหมลิขิตในวันเวลาที่เขาเจอคุณโอกาสแห่งการที่เราเริ่มต้น ในวันแรกที่เราได้พบเจอกันก็ได้นะครับมีไพ่ของการ move on ของคุณความนิ่งความเงียบหรืออาจที่จะเขาอาจที่จะแอบสืบแอบส่องมากับปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายก่อคุณเป็นฝ่ายที่ถอยออกมาเขาอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เราต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบหรือเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่อยากทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก่อนก็ได้นะตอนนี้เขาอาจที่จะเดินหน้า take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จเป็นไพ่แห่งความเสมอต้นเสมอปลายหรือคุณอาจที่จะดูถึงการกระทำและพฤติกรรมต่างๆในตัวของเขาคุณอาจที่จะดูถึงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดูถึงความที่ความทุ่มเทและความเอาใจใส่ของเขาที่จะกลับเข้ามาสร้างอนาคตสร้างรากฐาน กับคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่ของความพยายามและความทุ่มเทความที่เราอาจที่จะดูถึงความทุ่มเทของเขานะ8เหรียญความตั้งใจหรือการโฟกัสถึงเรื่องเงินสิ่งต่างๆในช่วงนี้ของคุณก็ได้เงินก้อนเงินเก็บที่เพิ่มพูนของเขาก็ได้นะที่มีพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาจะเป็นคนที่ยอมกลับมายอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่ของการที่เรายังตัดกันไม่ขาดเป็นไพ่พลังงานของคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่ สัญญากันไว้นะในความรักในความสัมพันธ์อยากวนย้อนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจที่จะรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะครับขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักความผูกพันสายใยแห่งความผูกพันยังตัดกันไม่ขาดเป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนก็ได้หรือเขาอาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาก็เสียใจนะกับสิ่งที่เขาทำไปเขารู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเขาอาจที่จะรู้เป็นการที่เหมือน ไม่ได้ เห็นคุณค่าในตัวของคุณก็ได้นะตอนนี้เขาอาจที่จะมีพลังงานของความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกระวนกระวายในหัวใจในความรู้สึกของเขาก็ได้การลังเลในการตัดสินใจในช่วงนี้ของเขาก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่คุณดูดีขึ้นคุณดูเด่นขึ้นคุณมีความเป็นอิสระออร่าแห่งความสุขความสมหวังหรือการที่โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองก็ได้นะ นะครับมีไพ่พลังงานของการที่เริ่มต้นสิ่งดีๆ Queen of Pentacles นะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการดูแลในตัวของคุณเอง The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้นะครับมีไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้คนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้เดทจบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้ชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกเป็นพลังงานของความพลัดพรากความผิดหวังการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงในวันเนี้ยในวันเวลาที่เขารู้สึกอ่ะในวันเวลาเนี้ยเขาอาจที่เป็นคนที่รู้สึกเองผิดเองเจ็บเองในความรู้สึกในวันที่พลัดพรากกับความรู้สึกของคุณมานะครับเป็นไพ่ของความคิด สับสนคิดวกวนในความรู้สึกเป็นไพ่ของการวนกลับการหวนคืน The Fool นี่เป็นพลังงานของคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในวันเวลาที่ไม่มีคุณที่คอยให้คำปรึกษาแก่เขาก็ได้กับสิ่งที่เขาอาจที่จะรอคอยกับคุณว่าคุณจะเปิดให้โอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะเป็นไพ่ของ8เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือความช่วยเหลือของคุณก็ได้นะเขาอาจที่จะมีพลังงานการที่กลับเข้ามาเพื่อเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่ของความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวมีไพ่ของวิกตอรี่แห่งความสำเร็จมีไพ่พลังงานของความอบอุ่น7ถ้วยโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ The Magician การวนกลับการหวนคืนมีไพ่พลังงานของไพ่10ไม้เท้าคามาเป็นไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่ของชาวกุมลัคนากุมความโดดเด่นความสดใส กับการที่คุณเทปัญหากับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ เป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง มีไพ่ของการที่เราดึงดูดการกลับเข้ามาเหมือนคู่คนที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับ คุณคือคนที่เคยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูลแก่เขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของความพยายามที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ กลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขา เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ เป็นไพ่ของโอกาสต่างๆเนี่ยเป็นหรือกับการที่คุณเข้มแข็งขึ้น คุณชัดเจนกับตัวเองขึ้น คุณจะเป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจ และสิ่งต่างๆในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาเพื่อความรักความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง ความเติมเต็ม ความห่วงใย ความเป็นครอบเป็นครัวกับสิ่งที่เขาอาจที่จะคุณอาจที่จะดูกลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งกับสิ่งที่เราเคยรอคอยเขาในวันหนึ่งเขาไม่เคยกลับมาในวันเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายไป หรือเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ เรียนรู้คนใหม่มา ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่6ถ้วยนะ คนเก่าๆ คนเดิมๆที่ยัง ตัดกันไม่ขาดนะครับ เป็นไพ่ของความไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เขาหวังไว้ อย่างที่เขาฝันไว้ก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ รอคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่คนที่ห่างกันไป คนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะ มีไพ่ของ5เหรียญความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาว ความอ้างว้างในความรู้สึกการที่เหมือนมีพลังงานของ5เหรียญเนี่ยในวันที่เหน็บหนาว ในวันเวลาที่คุณรักษาแผลใจตัวของคุณ เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณ เจ็บ ในสิ่งที่คุณผิดหวังกับคนคนหนึ่งนะ เป็นพลังงานของการที่เราเคยเลิกรากันมานะครับ เป็นให้ไพ่แห่งการที่กลับมารักษาตัวเอง การดูแลตัวของตัวเอง มีไพ่ของคนที่ขอโอกาสไหน เป็นไพ่ของ King of Cup อยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หรือเขาตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ได้นะ เป็นไพ่ของ Judgment เป็นพลังงานของการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของตัวเอง เป็นไพ่แห่งการถือกำเนิดใหม่ในตัวของคุณ เป็นไพ่ของการที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ The Star นะ เป็นไพ่ของ ความสุขความสมหวัง The Magician เป็นพลังงานของคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ เป็นไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นของคุณแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของคนเก่าๆ เป็นคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ขอเริ่มต้นที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ขอโอกาส อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะเป็นพลังงานของการที่มีไพ่แห่งการที่ยังหลุดไม่ตัดกันไม่ขาดนะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หมอโต๊ดก็ทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ